อันไม่เนี่ยมันได้ขึ้นไปอยู่ที่เจ็ดกูก็จะว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดอันนี้ชัดท่องอันนี้
ครับผม อ่า
ครับผม
โอ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ครับอืม
้
เออมันก็เลยเป็นตกเลขเจ็ด
ครับผม
อืม
มันนี่คันเป่า คันเอาตัวเก้ามันก็เป็นสองสองกับเจ็ดเจ็ดเท่านั้น
ครับ
ของคุณพุ่งก็
อืม
อ่าก็เป็นหาหาหนึ่งกับหาศูนย์เนาะ
ครับผม
อืม
แต่ว่ามันก็อันไหนมันสิเกิดมันเกิดตัว ลักหาเอียงมา
<laughs> เออ
มาล่างตั้งว่าสามครั้ง
โอ
เอ้อ
มาครบเลยตีปัว
ห้าหนึ่งสองครั้งแล้วก็ห้าศูนย์หนึ่งครั้ง
ครับผม
อืม
เอา เอฟ ซี บาทที่ว่าเบิ้งเลขดวงบัตรนี้ครับอืม
อืม
นะ
อืมมี
อยากเบิ่งเลขโดกยนบ่
ครับผมอืมเลข
เออ
เอฟ ซี ถาได้ปัว
เออเอฟ
เออแม่น
ซีถ่า
บ่เพิ่นว่านั่นเพิ่นต้องการคนพุ่งหลายเสียงส่วนมาก
โอ้
โอ้เดี๋ยวเอาสันเอาคุณพุ่งก็ได้สันเนาะ
เอาก็เอาใส่กันก็ได้ครับผม
เพราะว่า เพราะว่าของพ่อสวรรค์เป็นเลขอันบนนะนะ
โอ
อ้ืม
เขาเจ้า เขาเจ้าไปซื้ออันลอตเตอรี่
โอ้ครับเอาทั้งบนทั้งล่างเลยปู
อ่ะ
บ่อันนั้นไอ้เขาเจ้าของทีนะเอ่อคืออย่างนั้นเขาเจ้าก็ไปซื้ออยู่เจ็ดเจ็ดลอตเตอรี่ <laughs> มันบ่ได้เงิน มันบ่ได้เงินเข้าใจปะ
จะไปขึ้นเงินใส่บ่ปัว
จะสิไปขึ้นเงินใส่ของคุณพุ่งเขาเราไปขึ้นเอารถ
โอ้ โอ้เอาเอา
ไปขึ้นใส่ก็ได้เขาหาเก่าร้อยละสองบาทนึง
อ่า อ่าอ่ามันขึ้นเงินบ่ได้พี่น้อง
เออเออ
ขึ้นเงินบ่
บ้านนี้
ไปได้แท้
ได้ครับบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเอาทั้งบนทั้งล่างนี่ละ
แล้วเอาเอาคุณพุ่งนะ
อืม
บางที่สามตัวอาทิตย์แตกงวดนี้
นี่
อ๋อ
ไอ้ไอ้เขามาถามปูน่ะ
ครับผมโอ
ปูก็เขียนให้แบบนี้ล่ะ
้
อื
ให้เขาเจ้าเบิ่ง
ครับงวดที่ผ่านมาเด้อ
ม
เอฟซีครับผม
เออ
อ่า
นี่ไอ้คือคุณไอ้ไอ้พ่อสวัสดิ์ตัวใดนี่ล่ะ
ครับอืม
อืม
อ่า
เอางวดที่ผ่านมาเด้อ เอฟ ซี ครับผม
อืม อ่า
นี่นี่เป็นบ้านนี้
อ่า
เพิ่นขอ เพิ่นขอเอาดวงคุณพุ่งกวนว่าซั่น
ครับผมเอาอ่าครับผม
เออเอา เพราะว่าดวงเรามันเข่าสามงวดติ สามงวดติด
เอา
อ่าขึ้น
บ่ทันเห็นบ่ปู ได้ป้ายแดงมาดิปู
ว่า
เออ
เออเดี๋ยวเจ้าพ่อบอกผู้ก็บ่เห็นตัวเลขมันอยู่ไกลผู้สายตาพอดี
ครับ
เอาพี่น้องเนาะ
เอาครับผมเอา
ได้ได้ป้ายแดงมาเนาะ
ครับผม
คุณพุ่ง
มันที่เข้ากับป้ายแดงบ่ได้
เออ
คุณพุ่งก็คือ
เออ
มหาเฮงเด้อพี่น้องเด้อ
เลขหาเนี่ย
ครับผม
เห็นบ่เลขคุณพุ่งเข้าไปสามครั้งนี่
ครับผมอืม
อ๋อ
แต่ว่าคันคุณพุ่งไอ้ก็บ่ได้แต่ ไอ้อันนั้นผู้ใดดอกไอ้บ่ได้ประมาท
ครับผม
สมองผู้ใดดอกคุณพุ่งกับพ่อสวัยนี่มันไปหลายที่
ครับแม่น
ที่นึงมันไปที่นึงที่นึงไปที่นึงมันก็เลยสับสนหมดล่ะ
อ่า อืม
ครับแม่น
ครับผม
เออก็บ่ได้ว่าดอกอัน
ครับปู ครับผม
อันอันซุ่มฟังคักกับฟังพักผู้ผู้เพิ่งแปดรอบก็มี <laughs> ความไม่ได้ตัดสินใจก็ได้
เออ
ครับผม
อันนี้คันคันบ่ค่าเดินงานบุญประเภทนี้ประเภทนี้
อ่า
พวกเขาเจ้ารวยยังไง
โอ
อื้
เจ้ามือเขาเจ้าก็ไหว
ม
ครับผม
พริบเนาะ
น่ะ
เขาเจ้าก็บ่ขายแล้วหาศูนย์ผู้ใดสิอยากเสียเงิน
เนาะ
นั่นดิสี่ห้าศูนย์
เออ
อ
ปูขึ้นนะ
เออื
ม
นั่นน่ะ
เออพี่พี่
ไอ้อำเภอเวียนตั้งเมื่อพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะ
เออ
อืม
เขาฉลองมือเลขออกกันเนาะ
อื
ครับผมโอ้
แล้วก็อันครบรอบร้อยสิบแปดปี
ม
ร้อยสิบแปดปีเนี่ยก็บ่จะเริ่มมาได้เนาะ
ครับผม
มันโดนพูด
เออ
พวกเขาตั้งได้ยี่สิบปีนึงเขายังจะเลื่อนเลย เอาเอาเอาคุณพุ่งนะ
ครับผม
อื อ่าพี่น้องเนาะคุณพุ่งในที่นี่ก็คืออ่ามหาเฮงเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งมีนาเนาะ
อ่า
ครับผม
ขันหม้อย่างก็โอ้พอสบายย่างแน่นอนล่ะมานั่น บ่มีใครกินเราหรอกอยู่นี่เนาะ <laughs> มากินกับปุ่นก็ได้
อืม มือเลขออกสิยากอยู่ดอกปู
เออแม่น
อ่าต้องทำรวบรวมสถิติให้เอฟ
แต่ว่านั่น
ซี เพิ่น
บุญการอันนั้นนั้นอยู่แถบนี้อันสามหมู่บ้านมันได้ติดกันนะ
โอ
ครับ
มีบ้านน้องเส้นต้อกแล้วก็บ้านนั้น บ้านย่างอยู่ใกล้กันนะต่อจากบ้านใหม่นี่นะ
มือ มือสันวันดีวะเถาะ
อืม เดี๋ยวนี้คนรู้จักอันบ้านเรียกโทรศัพท์
เออ
ผู้ไปขึ้นป้ายอันงานบุญนี่ละ
อืม
ครับผม
เพราะคนที่รู้จัก นี่นะที่แม่นตัวใดบ้างเนี่ย
ฮะ
ของอันของคุณพุ่งเอาคุณพุ่งก่อน
เด็ก ครับ ครับผมครับ
เออคุณพุ่งก่อน สิหมานบ่เลขรถคุณพุ่งตัวใดเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> โอ้ปูใต้แม่นอีเลียอันสิมาเองเพิ่นจะได้
อืม
ป้ายแดงมาได้อีเลีย
เป็นยัง เป็นยังก็ได้ได้ป้ายแดงนะ
โอ้ก็คือปูว่านเอารถคันนั้นไปเทิร์นเอาเนาะ
เออเอารถไปเทื่อนเอารถ
เออ ได้ขี่ป้ายแดงมาเลย
ก็ ได้ขี่ป้ายแดงเลยเพราะว่ายัง้ที่ว่าเพราะเพราะว่านั่นที่จริงเงิน
โอ เอาบ่เป็นได้เด็กดวงเพิ่นดิเพิ่นนำเอา
ที่ที่จริงเงินคุณพงษ์เนี่ยถ้าถ้าสมมุติว่าเราอันอันไอ้สกัดคุ้มคือตัว ไอ้ยาพุงศาสตร์นะเราที่
เออ
อ่า
ถึงหาส่วนนี้ดิ
โอ
อื้
เป็นยังที่ว่าเพราะว่าอ่าไอ้
ม
ปูก็เป็นลางสังหรณ์อยู่นะ
ครับผมอืม
อืม
แต่ว่าปูบ่ได้เว้าออกก็คือ
อืม
อืม
ปูก็ยังว่านั่นเก่านี่มันบ่แม่นเอาตัวอื่นใส่
เออ
อ่า
หานี่มาแน่นอนล่ะล่าง
อื
ครับผมอืม
ก็เว้าชัดเจนอยู่เด้ล่ะ
ม
ครับอืม
แล้วหันก็คือว่าน่ะความคิดไผผู้บ่บ่ไปยับยั้งความคิดผู้ใดบ่ได้
มัน อ่ามันไปหลายมันไปหลายหม่องแล้วปูเนาะ
ครับแม่นครับผม
เออเอาบัดนี้จับตาเอา
อืมเฮ้ยปู
ไอ้ คุณพุ่งกัน เกิดปีหยัง
เอ่อปีมะโรงครับ
ปีมะโรงบ่
มะโรง
เออปีมะโรง
อืม
อ่า เมื่อกี้นี่ท้ายอันปีมันบ่
ครับ
ท้ายปีมาแล้ว
อ่า
เดี๋ยวนะต้องตรวจมันกัน
ให้ว่าว่าให้กระท่ายปีละปู
เออท้ายปีก็ เอออันเทื่อแรกท้ายอายุก่อนนี่แหละนับอายุก่อนแล้วมานับปี
อ่าอ่าอ่า
ก็มีปีนะ ปีเอาที่ตัวที่ ยังบ่ท้ายนะ
ครับ
อืม
ปีแล้วก็วันอ่า
อืม
วันเก่าแล้ววันที่เก่าแล้วนะ
อืม
วันที่ บาเนก็ เดือนเดือนเก่าไปแล้ว เดือน
อืม
พศเกิด
อ่าสองหาหนึ่งเก่าครับ
พศเกิดยังไม่ได้นับ ผู้ที่นับพศเกิดนะ เป็นตัวหลัก
อืม
เอา
อันนี้ก็เบิ่งได้คือกันบ่ปู
ได้
อื
พศสองห้าหนึ่งเก้า
ม อืม
พศสองห้าหนึ่งเก้านี่ คุณสิตกตัวใดด้านยังบ่มีผู้ใดทราบ
อืม อ่าอ่าอ่าพี่น้อง
เออ เออ ผู้ที่เอาไปเป็นหลักสิบ
อ่า
ก็แล้วแต่ ผู้ใดที่ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็แล้วแต่ที่เอาแล้วแต่ที่นั้นนะ
อืม
ครับ
อ่าครับผม
เออ ผู้ที่นับได้บัดนี้นะ เอ่อ นับจากนี้ไปเด้อ เพราะหาหนึ่งเก้าวันบ่
ครับ
เอาแต่ตัวตัวท้าย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า เจ็ด
โอ้
ตกเหล็กเจ็ด
เจ็ดยังค้างอยู่
เจ็ดยังค่าอยู่
อืม
เออ
ปู
ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมไผมันนะ
อ้าวพี่น้อง
เออเจ็ด
ลงท้าย มาแล้วเจ็ดหนึ่งตัว
เอาตัวเดียวเพิ่งเอาสอง
ว่ายเอาคู่แล้วปู
เอาคู่นะ เอ่อ หลังจากไอ้ไอ้พ่อสอแล้ว
อ่า อืม
อ่า เอาปีต่อนะเพราะว่าปีอัน ปีนี้มันเป็นตัวตามคุณเกิดปียังก็
ปีมะโรง
ปีมะโรงกันมาเมื่อกี้นี่ตกเลข เจ็ด
อืม
นับมาทั้งพีเห็นมา ตกเลขเจ็ดนะ
ครับ
อ่า
เกี่ยวกับปัจจัยเนี่ยแบบพ่อสวัยนั่นล่ะ
ปัจจัย
ครับผม
โอชัดบ่ปูน่ะเฮ้ยยังอ่ะ
ฉัน
อ่าพ่อจะไว้
แบบพ่อสวัยจริงๆแล้ว
โอ้พ่อจะไว้ก็ตกชัดแล้วหัน
เพราะว่านั่น ไอ้เที่ยวก้อนนั่น
อืม
เที่ยวที่หาสองน่ะ
ครับ
มันออกหาหนึ่งน่ะเออนั่นแหละพ่อสวัยตกเลขสองแต่ว่าเจ็ดยังไม่มีเนี่ย
ครับ ครับ
อืม
บ้านนี่ของคุณพุ่งเมื่อกี้นี่ไล่ที่ตกเลขหารมา
ครับ
มันออกหาศูนย์
อืม
อืม
แต่ว่าตกเลขเจ็ดแล้วเนี่ย
ครับผม
อืม
บ้านนี้เกิดเดือนยังบ้านเนี่ยโอ้เกิดปียังบ้านเนี่ย ปีมะโรง
ปีมะโรงครับ เดือนเมษาครับ
นับต่อได้บ้านเนี่ยชวด ฉลูขานเถาะ มะโรง แม่มันเขายังจังเลย
เฮ้ย
มะโรงนี่เนี่ยมะโรงกับแม่นไอ้งูใหญ่เห็นแล้ว
โอ
โอ้
ครบร้อบเลย
ครบรอบเป็นเจ็ดสิบสองเม็ดเดียวเลขตัวนี้มันมันจะออกอยู่
โอ้
ว้าย
เจ็ดสองเม็ดเดียว
มันเคยจะเวียนไปเวียนมาเนี่ย
เฮ้ย
อืม
เจ็ดสองเม็ดเดียว
ออกอีกบ่ปู
จักแล้วมันดวงไปดวงมันตัว
โอ้
นี่คือคุณพุ่ง
โอ้
พุ่งพุ่งเนี่ยก็เป็นนิมิตดีเลย
อ๋อ
ให้ว่ากูบ่ถอยกูพุ่งลูกเดียว
<laughs>
<laughs> พุ่งนี่ซื่อดีตัว
โอ้
อ่า
ว่า
อ่าคนพุ่ง
เจ็ดสองเม็ดเดียวครับพี่ครับ
เออเจ็ดสองเม็ดเดียว
อืม
ก็
กระตกตัวเก่า
มันซับไปเอ้ามันคนละดวงนี่ดวงเออดวง
โอ้คนละดวง
อ่า
พ่อสวัยตัวหันน่ะอันสองเจ็ดนี่แหละดวงพ่อสวัยน่ะ
โอเค เด้
เออ
โอ
อัน้ดวงคุณพุ่งเนี่ย คืออันไอ้โตมาก่อนน่ะมันเป็นที่เป็นไอ้
เจ็ด
เออเป็นเจ็ดมักเป็นหลักสิบนะ
ครับผม อืม
อืม
แต่ว่านั่นบ่แน่ได้เลขล่างอาจจะไปออกเจ็ดสองอีกก็ได้
ครับผม เออ
คนคาดสิมีเฮ็ดจังไดมันก็ต้องมีแน่นอนล่ะ
โอ
เออครับผม้อืม
เออเจ็ดสิบสองได้นี่นะ
อืม
ครับผม
ของคุณพุ่งได้เจ็ดสิบสอง
ครับผม
ครับผม
เออหนึ่งเดียวในยุคนี้
อืม หนึ่งเดียวในยุคนี้
โอ้
เออ
โอ้มันเลยปู
เออ
เออหมานหมานแน่นอนล่ะ
มันอยู่มันอยู่
ครับผม
หมด
เฮาต้องเว้าแต่คำดีๆ
ครับผม
อืม
คนเฮานั่น บุคคลที่สิเป็นผู้ผู้ดีนะ
อืม
ครับ
มันอยู่ในการคำเว้าเนาะ
อื
ครับผม
คือคือพยายามจะจะไปเว้าคำเสียดสีคำบ่ดีให้ออกจากปากเจ้าของแต่ละปีนะให้เว้าแต่ความมีโศกมีภัยอันละเขาเอิ้นว่าคนนั่นไอ้ไอ้เว้าดี
ม อื
ครับผม
เว้าดีเว้าเพราะ
มนะ
คือบ่มีอันบ่ได้ไปสาบไปแซงผู้ใดนะบ่แม่นบ่แม่นเพราะเพราะแต่ว่าบักฮามันก็สิก็อย่าเว้า
พูดดีทำดีนะปูเนาะ
อ่า
เออต้องเว้าแต่คำดีๆของคุณพงษ์คือกัน
ครับผม เออ
ตกอันนี้เลขเจ็ดนี่อันนั้นอันชัดเงินเด้
ครับผม
นี่ พญานาค
โว้
อ่า
ย
พญานาคกับปีเราเกิดนั่นล่ะ
โอ
ครับผม
ปี้เราเกิดที่เนี่ย
ปีมะโรงอ่ะ
เออปีมะโรงเนี่ยตกเลข
โอ
อ่า
สองเนี่ย้
ครับผม
ของพ่อสวัยเลขสองมันเป็นนั่นเงินเด้
ครับผม
นี่นี่
อืม
ของไอ้เงินเนี่ยมันบ่ได้เกี่ยวกับอันของ
ครับอืม
อื ม
ก็ยังผู้ละคนเพิ่นเว้าคนว่าโอ้ยเราให้ตัวเดียวเม็ดเดียวมันเขามันก็ดีแล้วว่าซั่น
อ่า
ก็ต้องใส่สมองใส่เอาแน่แหม
ครับผมอืม
ก็ยังอันพอสบายในสองเจ็ดนั่นแม่นสองมันมีมันก็มีเจ็ดอยู่นั่นเด้
ครับแมนครับผม
ก็แปลเอาตัวคุณพุ่งได้หาตัวเดียวก็หาตัวใส่อีกตัวนึงสักตัว
ครับ
อ่า
เออ
บ่แม่นเอาสิมาแต่อยู่น้ำปูน
เออเอา
เออครับผม
อ่า
เอาวันนี้พอสบายได้มันบ่
ครับผม
อ่า อ่าครับผมเนาะ
เออ เออพอสบายต่อบัดนี้
เฮงปังปังครับ เนาะ อ่าพี่น้องเนาะ อ่า
บัดนี้พอสบาย